กราบสวัสดีครับพี่น้องครับ FC สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่1ของพฤษภา2568เป็น เดือนแรกงวดแรก นะครับเนาะ ของรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ งวดแรกครั้งแรกของ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง เสี่ยวแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องครบทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้อง นะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนาก็จะได้2อาจารย์คือเก่าพี่น้องเจออยกับพ่อใจดีพี่น้องนะครับปู่เพิ่นยังบ่พร้อมเทื่อนะครับยังคิดค้นสูตรอยู่ครับ เนาะนะครับ จังใดก็7สำนัก7อาจารย์ฝากรัฐบาลไทยไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องแม่นย่ำมั่นคงแน่นอนจังใดก็บ่หลุด พี่น้องเฮ็ดจังใดก็บ่หลุด คือเพลงเพิ่นร้องนั่นล่ะพี่น้องจังใดก็บ่หลุดพี่น้อง มื้อนี้7สำนัก7อาจารย์ร่วมพลังนะครับ รวมพลังให้เลยพี่น้องรวมพลังให้เลย นะครับ สู่กับรัฐบาลไทยพี่น้อง พี่น้องครับไปใส่วันที่แล้วก็ไปพบไปพ้อกับปู่สอนกันพี่น้องนะครับเนาะ วันที่2เด้อเพราะวันมื้อนี้เป็นวันแรงงานพี่น้อง วัน ที่2พี่น้อง นะครับวันที่2นะครับพฤษภาเด้อ2พฤษภาพี่น้องเพราะว่า ตามหลักออกวันที่1แหละพี่น้องแต่ว่าเป็นวันแรงงาน แม่นล่ะเป็นวันแรงงานเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเพิ่นก็เลยงด ออกรัฐบาลไทย นะครับก็เอาวันที่2เป็นมือทดแทนพี่น้องนะครับ พฤษภาคม2568พี่น้องนะครับ68นะครับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับ แต่ร่วมพลังจับมือ สู่กับรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยของปู่สอนพี่น้อง ผู้ใดเป็น FC ของปู่สอนนะครับเนาะ คงสิรู้สิทราบกันดีแนวทางของปู่สอนนะครับเนาะ ว่าเป็นแนวใด นะครับ เคย เข้าเคย หลุดจังใดแบบใดอีหยังทำไมให้พี่น้อง เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยปู่สอนวิ่งบนล่างนะครับ ว่าแนวทางของเพิ่น เคยเข้าบ่นะครับรัฐบาลไทยเคยถือบ่รัฐบาลลาว นะครับให้พี่น้องเข้าไปเบิ่ง นะครับเข้าไปดูไปชมได้ทั้งช่องพ่อใจดี Channel เด้อ นะครับ ก็ว่ามันคงแม่นยำ ทุกซอกทุกมุมอยู่พี่น้อง ความมั่นคงแม่นยำแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องนะครับผู้ใดมักอาจารย์ใดสำนักใด ก็ให้พี่น้องติดตามนะครับ เบิ่ง พิจารณานะครับให้ดีๆ นะครับสำหรับแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มักอาจารย์ใด ติดตามอาจารย์ใด ให้ติดตามอาจารย์นั้นพี่น้องไม่พลาดแน่นอนบ่งวดใดกับงวดหนึ่งถ้าพี่น้องสิเอาทั้งหมด นะครับทั้งเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ง่ายนิดเดียวเอาทั้งหมดของอาจารย์ทุกอาจารย์พี่น้องนะครับพ่อใจดีจะบอกวิธีเนาะเฮ็ดจังไดก็ถือเฮ็ดจังไดก็บ่มีหลุดพี่น้องนะครับถ้าเอาหมดทุกตัวของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เหลือไม่เยอะพี่น้อง เหลือไม่กี่คู่ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับอาจารย์ใดให้มาตรงกันพี่น้องก็แยกออกมา ตัวไหนไม่ตรงกันก็แยกออกมาตัวไหนตรงกันก็แยกออกมาสมมติว่า4554เป็นตัวกลับนี่ก็เหมือนหางเดียวพี่น้อง นะครับ3113เอาออกมาแยกออกมาก็เป็นตัวเดียวเหมือนกันดูสำนักเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ตรงกันหรือบ่ตรงกันบ่กี่หางพี่น้องพ่อใจดีสิบอกไม่กี่หาง นะครับ พ่อใจดีมาสังเกตหลายครั้งหลายคราวเลยพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งปู่สอนวิ่งบนล่างอีหยังพี่น้อง ปู่สอนวิ่งบนล่างเด้อ1กับ3พี่น้อง ปู่สอนวิ่ง1กับ3เด้อ อยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจเด้พ่อใจดี เอามาเป็นแค่แนวทาง ให้พี่น้องได้พิจารณากัน นะครับ สำหรับรัฐบาลไทย นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ นะครับ วิธีการจับคู่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันเลย พี่น้องนะครับ ของปู่สอนเด้อ 1 0พี่น้องโอ้10เนาะพี่น้องเนาะ เอา10ขอรอร้อนมาบ่เมื่อละพี่น้องผู้ใดซื้อได้ผู้นั้นสิได้นั่งว่างคือว่าล่ะไป นะครับเนาะ10ขอรอร้อนมาบ่หูเมื่อ ผู้ใดซื้อได้ผู้นั้นสิได้นั่งว่างว่าซั่น มันก็สิแม่นความเพิ่นตัว11 12 13บ่หรือจั่งใด11 12 10 10 11 13โอ้ มีแต่โตออกยากๆเถอะน้องบาดนี่เนาะ เอามาได้คือกันเบิดพี่น้อง มาได้เหมือนกันหมด ห้ามบ่ได้ดอกพี่น้องแนวหน่วยกลมๆมาพี่น้องเนาะ ของไม่มีหากออกได้หมดนั่นแหละ นะครับนี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับมาตัดติดตามชุดที่3พี่น้องเอาชุดที่2พี่น้อง นะครับชุดที่2เนาะ3 1 3 4 3 6 3 9นะครับ พี่น้องครับนี่คือแนวทางของปู่สอนจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับอยู่กับพี่น้องมักหรือบ่มักนะครับ อยู่กับพี่กับน้องเด้อ วันที่2พฤษภาคม2568พี่น้องรัฐบาลไทยปู่สอนวิ่งบนล่าง1กับ3พี่น้อง จับคู่ให้10 11 13 14พี่น้อง31 34 36 39พี่น้องแคปหน้าจอไว้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยวันที่2พฤษภาคม2568พี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีสู้ผู้สุขคนเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้ที่เพียงเท่านี้และพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ